สงสัยไหมว่าเอ๊ะทำไมบางคนมันเหมือนโชคดีตลอดเวลา มันดึงดูดได้สิ่งดีๆตลอดเวลา ทำไมบางคนมันมีพลังขับเคลื่อนที่แบบไปถึงเป้าหมายได้เร็ว เหมือนคนทำอะไรก็หยิบจับเป็นเงินเป็นทองอ่ะ คุณเคยสงสัยไหมคะ ทั้งหมดเนี้ยมันไม่เกี่ยวกับกรรมเก่าหรือโชคชะตาฟ้าลิขิตเลยนะ แต่มันเกี่ยวข้องโดยตรงค่ะ กับจิตใต้สำนึกและ hologram brain แล้ววันนี้ครูจะพาคุณไปรู้จักพลังที่ถ้าคุณเข้าใจแล้วใช้มันเป็นนะ มันจะเปลี่ยนชีวิตของคุณไปตลอดกาลเลย รู้ไหมคะ ในแต่ละวันเนี่ยคุณใช้จิตสำนึกแค่ 5% ในการตัดสินใจ แต่จิตใต้สำนึกเนี่ยควบคุมชีวิตคุณถึง 95% ค่ะ จิตสำนึกของคุณน่ะมันเหมือนพวงมาลัยรถอะที่คุณใช้ขับเคลื่อน แต่จิตใต้สำนึกอะคือ GPS ที่ถูกตั้งค่าไว้แล้วค่ะ ถ้าคุณอยากไปที่จุดหมายใหม่ แต่ GPS ของคุณน่ะมันยังถูกตั้งให้วนกลับมาที่เดิม คุณจะไม่มีวันไปถึงที่ที่คุณต้องการเลย นี่คือเหตุผลที่ทำไม แม้คุณจะพยายามมากแค่ไหน แต่ถ้าจิตใต้สำนึกของคุณน่ะมันยังยึดติดอยู่กับโปรแกรมเดิม คุณจะเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้เลยค่ะ อย่างเช่นเด็กที่ถูกปลูกฝังมาว่า ฉันไม่เก่งพอ ฉันเป็นคนขี้อาย เด็กที่โตมาพร้อมกับความเชื่อที่ว่าเงินนี่โคตรหายากเลย ความรักที่ดีไม่ใช่สำหรับฉันแน่ ทั้งหมดนี้มันถูกเก็บอยู่ที่จิตใต้สำนึกเพียวๆล้วนๆเลยค่ะ และมันคือสิ่งที่คอยควบคุมชีวิตคุณอยู่เงียบๆค่ะ ข่าวดีก็คือคุณสามารถรีโปรแกรมจิตใต้สำนึกใหม่ได้ค่ะ เปลี่ยนจากฉันทำไม่ได้เป็นฉันทำได้ เปลี่ยนจากฉันไม่คู่ควรเป็นฉันคู่ควรกับทุกสิ่งที่ดีๆ เปลี่ยนจากชีวิตฉันติดลบเป็นชีวิตฉันเต็มไปด้วยโอกาส และจุดนี้แหละค่ะ คือจุดที่ hologram brain เข้ามามีบทบาท hologram brain คือกระบวนการที่ช่วยให้คุณปลดล็อกจิตใต้สำนึกของตัวเองค่ะ ลองนึกภาพนะคะว่าสมองของคุณน่ะเป็นโฮโลแกรมที่สามารถส่งและรับพลังงานได้ มันเชื่อมต่อกับพลังงานของจักรวาล ดึงดูดโอกาส ดึงดูดความมั่งคั่ง และดึงดูดความสำเร็จเข้ามาหาคุณ แต่เงื่อนไขสำคัญค่ะ คือคุณต้องทำให้สมองของคุณน่ะอยู่ในภาวะที่เหมาะสมด้วย hologram brain ทำงานตอนไหนรู้ไหมคะ ทำงานตอนที่สมองของคุณเข้าสู่เทตาและ delta wave ช่วงที่จิตใต้สำนึกเปิดกว้างที่สุดค่ะ ตอนที่คุณหลับลึกและไม่มีความคิดเชิงลบคอยรบกวนค่ะ นี่คือเหตุผลว่าทำไมการนอนหลับจึงเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการรีโปรแกรมจิตใต้สำนึกของคุณ แล้วคุณจะใช้ hologram brain ให้ได้ผลสูงสุดยังไง อันดับแรกเลยนะคะ ตั้งโปรแกรมใหม่ก่อนที่คุณจะนอนค่ะ ก่อนนอนพูดกับตัวเองค่ะว่า ฉันคือแม่เหล็กดึงดูดความสำเร็จ และ 2 ฝึก visualization ค่ะ ก่อนหลับนะคะ จินตนาการว่าคุณมีชีวิตแบบที่ต้องการแล้ว อันที่ 3 นะคะกำจัดโปรแกรมเก่าๆที่ขัดขวางคุณค่ะ หยุดพูดว่าฉันทำไม่ได้ เริ่มพูดว่าฉันสามารถดึงดูดสิ่งที่ฉันต้องการ และที่สำคัญนะคะ ข้อสุดท้าย นอนให้ลึกค่ะ เข้าสู่เทตาและ delta wave หลีกเลี่ยงการใช้มือถือก่อนนอน ใช้เสียงที่ช่วยให้สมองเข้าสู่ภาวะเทตาเช่นคลื่น Binaural Beat Hologram Brain คือกุญแจที่ช่วยให้คุณเปลี่ยนแปลงมันได้ค่ะ ปลดล็อกจิตใต้สำนึกของตัวเอง reprogram มันสมัยนะคะ เพื่อดึงดูดชีวิตในแบบที่คุณต้องการจริงๆค่ะอยากยกระดับชีวิตให้ดีขึ้น เซฟคลิปนี้เอาไว้ดูซ้ำๆ ทำความเข้าใจซ้ำๆนะคะ และกดติดตามเพจ I am ava เอาไว้นะคะ จะมีความรู้ดีๆ ในระดับที่เปลี่ยนผลลัพธ์ในชีวิตคุณแบบนี้มาให้คุณได้เรียนรู้ทุกๆวันค่ะ ใครดูจบมาถึงตรงนี้พิมพ์มาให้ชื่นใจหน่อยนะคะว่าฉันทำได้ I am ava ค่ะ